เคนชายตาบอดผู้ถูกบีบบังคับ ให้กลับเข้าสู่โลกนักฆ่าอีกครั้ง เพื่อแลกกับความปลอดภัยของลูกสาว เขาต้องจำใจไล่ล่า จอห์นวิก เพื่อนเก่า แม้ภายนอกจะดูเป็นคนสบายๆ แต่ภายใต้ท่าทางนั้นคือ นักฆ่ามือฉมัง ผู้มากด้วยเล่ห์กลและฝีมือร้ายกาจ หนึ่ง. เชี่ยวชาญการยิงปืน สอง. วางกริงเซ็นเซอร์ เพื่อระบุตำแหน่งของศัตรู สาม. ไม้เท้านำทาง เร็ว แรง สุดอันตราย สี่. เพลงหมัดรวดเร็ว จู่โจมสุดรุนแรง ห้า. เพลงดาบเฉียบคม เชือดเฉือนทุกสิ่งที่ขวางหน้า หก. ระเบิดแสง ทำลายการมองเห็นวงกว้าง เจ็ด. พลิกแพลงสิ่งของธรรมดา กลายเป็นเครื่องมือสังหาร ติดตามบทบาทสุดระห่ำของเขาได้ใน John Wick Chapter four John Wick แรงกว่านรก สี่ ภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันแห่งปี สองพันยี่สิบสาม